สวัสดีครับ มาดูช่องเขวันโต อาราบิก้าวันนี้ ตำบักหุงครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ยั่วยั่ว ตำบักหุงเด้อครับนี่ มีตำบักหุงมีทอดปีกไก่ครับ หมูแดดเดียวครับ ของจองกันมา นี่ยำครับยำ หยิบข้าวใหญ่ หยิบข้าวใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผม มึงเอามื้อนี้สถานฟ้าแหละมื้อนี้บ่มีผักครับ กับติบข้าวใหญ่อย่าลืมนะครับโอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บ ยำก็มี โจ๊ะโจ๊ะมื้อนี้บ่มีผักแก้มมื้อซื่อ นี่อย่าลืมอีสานบ้านเฮาไอ้หมอปลาแดกตอนใหญ่ เบิ่งเอาครับพ่อแม่พี่น้อง มันนัวลึกให้มันนัวไป เอามากินกัน ทำเขาไหม ยำก่อน คิดไม่คิด นี่นะของ
ลองดู
ไว้ที่ผมไม่น้องเลย ไว้เดียวฮะ เราไป กินข้าวแล้งกัน
เปียตอนตัวไปแดกเปีย
มีสองตอนคนละตอน ต้องยากกันเนาะ
เข้มนะ
เข้มเลยปลาแดง ใส่ซ้อนบ่ครับ จับใส่มือ ยุบมาแบบนี้เพื่อนนะยุบแบบนี้ อีสาน ลูกทุ่งแบบอีสานบ้านเรา กรอบ ครับ เรียกครับ หลังเลิกงาน กินข้าวดึกหน่อยนึง ไข่ แกงอาราบิก้ามันกินข้าวดึกหน่อยนึงครับ เลยเลี้ยว ภารกิจต่างๆ แต่ละคน หมูอย่างเดียว
ร้านไหนวะ
ครับ ยุบ ขาดแต่พักพอไม่รู้ เดี๋ยว สุดหน้ามึง มีกลิ่นน้ำกระเทียมลงมานิดหน่อยเพราะว่ามียำ นี่ครับ
ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
ยำฮอทดอก ยำรวม ฮอทดอก มันยังไง สองที่อีก ถ้าผมกินสองที่ลูกสูบติด บ่จะ
แก
เลื่อนอาหารอีก
แกล้งเข้าไปฮะ
16.68ครับ นี่ <coughs> อุ้ยตายตาย ให้มัก วอเตอร์ โอเค แซ่บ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  กินข้าวแลงกันเด้อมึงเอ้ย ข้าวใหญ่ อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องของฉันนะครับ ขอบคุณคนที่ติดตาม ให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง12 ล้าน เลย ครับ เพชรกับเพชรเนาะ ตามโหดเนอะ
ต้องมีกับปุ่นนำ
ขอบคุณ
อืม
มีขอบคุณครับ แล้ว เอาสมีก่อน ทำไมเนี่ย อย่างเหงา เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อมาให้ ผมต้อง ทอดแก้ม ก็ตำ บักหุ่ง ปลาแดกมันจอย ตรงนั้น เฮ็ดมาสองส่วน เรื่องง่ายกัน
จีกด้วย จีกตัวไม่ได้นะ
ตอนแรก
จีกอะ
ทำแบบบ้านนอกทุ่งก็ไป
อืม นัวนั่น
โอ้ยเจ็บขาไม่ครับครับแล้วความของผม ทำตัว เบิ่งครับ มาแตกตอน ตำแบบอีสานเหมือนเขา มาแตกตอนครับ
จับมาดอกมอกีกหรอก
นัวเด้อ
นัว
เดี๋ยวก็ไปไก่ไปไก่
บ่ถึง
นี่เป็ดก็เป็ด มีปีกไก่ทอดปีกไก่ ครับ
ครับ
บรรยากาศ บ้านเขวันโตฟาร์มครับฟาร์มไก่ชน เงินล้าน แต่ตัวไหนไม่ตีล้านไม่ได้อาราบิก้าอย่างเดียว
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเปิดโรงพยาบาลสัตว์ปีกแล้ว
ปศุสัตว์ไอ้เหี้ย
รับรักษาสัตว์ปีกขาลอย
ขายอะไร ไม่ว่าไง
รับรักษาเป็นนิวคาสเซิลนะครับผมเด้อ
ขายอะไร
ค่ายนี่
คุณหมอนะธรรมดา ครับ หมูแดดเดียว เนี่ย ยิ่งอยากจะสั่งกันเด้อ เบิ่งกันเบิ่งกันไปเลยมา
บ่เบิ่งก็ได้ติดตามก็ได้
ได้ไปสิ
ติดตามไปซื่อ
มื้อนี้ เวลามันหน่อยมันค่ำมืด บ่เฮ็ดวิธีทำเบิ่ง
ดูคลิป
เฮ็ดวิธีทำเบิ่งนะ ก้อยน้องก้อยหนูตะกี้เฮ้ย แนวตำหุ่ง คอยครับตำ เรื่องโตตำมา เฮ้ย ยำก็เป็นนายเนาะ
น้ำท่อนดูกเลย
สองสามคำเตะเขากูเลย จุดโทษนะ โอ้โหเสียบไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ
คุณน้ำไหม คุณน้ำไหม บ่ขี่มาลูกไปละ
กูก็ที่สองมาแล้วไง กูต้องแกล้งแล้วนะ
บ่ขี่กับลูกไปเลยไป
เอาเดินเข้าไป ที่สองมาลองกองแกงเหรอ ปลาแดกตัวนี้มันไม่เป็นญาติเพิ่งเหลือตัวขวด
โอ้ย
ปลาร้าครับเป็นตัว ผมตำแบบอีสานบ้านเฮา เขา ท่านสสมาหามาเยี่ยม มาสอเมื่อ มาสอบบอลกับเอฟซีของเรา เอายิ่งใหญ่ นะ นี่หมูแดดเดียวโอ้หมูแดดเดียวแซ่บนั่นไง
ครับครับเฮ้ยเดี๋ยว เอาดู เอาบ่ท้องที่ ท้องที่เอาอยู่บ่ ดูพาม
เอาอยู่ กินหลายเด้อสองที่เฮา
โอ้เบิดพอดี
กินพอประมาณ เรื่องอาหารปาติโตโปริทัส
เบิดพอดี
ปาติโจ
โอ้ปัดเข่ากันพี่น้องเลย หิวเข่าขนาดเลย
ยิบขอบใจผมน้ำลืม
ดูดปลาสาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้ปลาซิวมาเต็มซ้ำ
ไม่ได้กล้วยครับ
โอ้ย
เนื้อความใหญ่ มากก็แต่ มาก็ติบใหญ่ยังเบิด การกินมาทำให้จ่อยมีแต่อ้วนนะ <laughs> กินมะเขือพ่อแม่ว่ามือกว่า
มาหมกเลย
มึงน่าไว้ชอบเขือ ครับ
หนังเว้ย เขาว่าคนกินข้าวใหญ่หัวโปรตีนใหญ่แม่นบ่แม่นความเขาอีกบ่
บ่แม่นสมมุติว่ากินแล้ว
หำก็ใหญ่
<laughs> ก็ ก็อย่างเนาะ ลาเป็นตัวครับลุง กินไป ยำฮอทดอก ฮอทดอก ร้านส้มบอลบ่ <coughs> มาเตะบอลบ่สิกระสังกัน
เออเข้ามาเลย
ส้มบอลนะ
กัปตันทีมต้องไปเด้ ว่าเฮ้ยเป็นกัปตันทีมแทนข่อยเลย ผมเป็นกัปตันทีมเลย
แล้ว
ไร ต้องข่อยแล้ว
เบิ้ลที่มันตัวเบิ้ลนะคนอ่ะ
อืม เตรียมตัวปลายางห่วงยางหันแฮแหล่งท่องเที่ยวอย่างเดียว
อืม อืม อะไรวะ
อีกไก่มันเสียวะแซ่บฮะ
เห็นแล้วน้ำลายไหลกูคน สีต้มปลาแดกบ่แม่นลองเมือง
แสดงว่าเข้มพูด
อ๋อ ปลาแดกบ่เคยตัวเด้
เป็นหยัง
เอ้า บ่คือผู้สาวเด้ สาวยังตัวเด้ หวานขนาดว่าซั่นมักเจ้าที่แรก สาว ปลาแดกบ่เคยตัวเลยว่ามันหวาน เค็มอย่างเดียว <laughs> เบิ่งได้กว่า แห่งความปลาแดก ความจริงใจอยู่กับปลาแดกนะครับ ถ้าสั่งคนอีสานบ่พากันกินปลาแดก เป็นบ่เป็นหยัง คน หวานหลาย
ฮะ
คนหวานหลาย
เป็นหยัง
ตาบอดไตวาย
เป็นเบาหวานเลยเนาะ
ตัดขาตัดตีน นั่นแหละคนบ่จริงใจ อย่าหวานจนเกินไป แต่เฮาเค็มอยู่ เค็มแต่จริงใจ
เค็ม ออกเราบ่ออกซอยหมู่ว่าซั่นเถาะ
บ่แม่น
บ่
ปลาแดก
บ่
มันก็เค็มอยู่แต่เป็นโรคไต มันเป็นหลายโรคไตยังไม่ตาย
ว่าเค็ม บ่ออกเราค่าเหล้าซอยหมู่
เค็มโรคไต
อืม
เบาหวาน
เจ้ามันเค็มเหมือนปลาแดกอะเจ้าหั่น
หายแจ๋ว ปลาร้าจ้าบ่แม่นปลาแดก เอาเนี่ยครับ เออ
เอาลาก่อนพี่น้องกันได้ไหม
เบิ่งเลย
ขอลาพี่น้องอิ่มนั้นเต็มเหนียงกันเบิดเลยได้ไหม ฝากกันเด้อ
ฝากช่องเขวันโตอาราบิก้าอย่าลืมเข้าไปติดตามครับ
ฝากเนี่ยฝากเนี่ย
ถึงสิเป็นนี่ใดก็อย่าง ต้องติดตามกัน
บ่ลืมปลาแดกคือเก่า
เนี่ย บ่มีที่สุด เขาบ่ได้ถึง 1,000 ซับอะ
โอเค
เพราะผ่านยูทูบเบอร์ 1,000 ซับแต่ใคร
อย่าลาย
โฆษณามาโอ้
โอเคแล้วครับผมอิ่มนะครับผม
สวัสดีครับ
ต้องลาไปก่อนนะครับผม
ผมเจอคลิปหน้านะครับ Thank you ขอบคุณที่เข้าชม